เดินยกยกดินนี่ออกนิดหนึ่ง
มันกินแมวในนี้กินแมวในนี้เหรอ
ใช่ครับผมแมวอยู่ข้างในตรงนี้เมื่อกี้นี้
อ๋อ
สี่ตัวหมดเลยไม่เหลือเลย
ถ้ามันกินแล้วมันก็ช้าลงแล้วล่ะ หาหัวไม่ได้ว่ะ
ผมจะเปิดนี้แผ่นสองแผ่นนี้
อ๋อ วัดไถไฟสายพี่มือ มันหาลูกอ๋อมันไปไม่ได้หรอกตัวมันตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่คีบคีบไปดีกว่าไหม
มาตรงนี้มาตรงนี้คีบไม่ได้ตัวมันใหญ่
ไม่คีบตรงหัวมันไงแล้วลากมันออกมาก่อน
นี่
พี่เห็นหัวมันเหรอ
เห็นสิอ้าวมันขุดเข้าไปแล้ว
มันเข้าไปแล้ว เดินมันไปทางเดนแล้วนั่น เดินไปทางนู้นแล้ว
จับหางดึงแม่งได้ไหม
เอาที่คีบดีกว่า
เฮ้ยไม่คีบมันจะจับหางมาดึงวะ
ระวังอันนี้
ของหัวยัง
โอ้มันดึงไปเลยเนาะ
มันดึงมันดึงแรงมันเยอะ
อืมแรง
เอาเอาได้หัวยัง
ของเราดึงไปทำเป็นไหม
ได้หัวยังได้หัวยัง ถ้าพี่ปล่อยมันหลุดเลยอะ
ไม่ผมจับหัวมันอยู่เนี่ยแต่ยังไม่ได้คล้องใช้ตัวคีบพี่ไว้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องคล้องเลยมันนั่นมันหลุด
เปิดไฟ
อ่ะคล้อง
คล้องหัวยัง
ยังแป๊บนึง
ก็คล้องก็หัวยังไงก็ไม่ไปแล้วล่ะ โอ้โห
เดี๋ยว
คล้องก็หัวก่อนไหม
ยังยังยังเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกัดไม่ปล่อยเลยเว้ย
ยืดยืดยืด
เดี๋ยว
มั่วเลยพี่
เอาอีกอันหนึ่งมา ส่องไฟให้ส่องไฟให้ เพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ดึง ดึงนี่นี่นี่ข้างหลังที่ตูดเห็นไหมมันจะขึ้นจะล็อก
ได้ยัง
ดึงแรง เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคขึ้นไปดึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
ของหรือยังเนี่ยวัด
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับหัวมันเดี๋ยว
เร็ว
ดึงได้ไหมดึงดึงดึงได้ไม่ได้ดึงเนี่ย ดึงดึงเดี๋ยวมันหลุด
ของให้เข้ากามมันนะ ไหนดึงหน่อย
ค่อยๆหางไว้นะอย่าอย่าอย่าให้หางหลุดนะ
อืม
มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เอาเชือกได้เยอะ ตอนนี้ตีนะพี่ตีเอาเลย
ล็อกเทล็อกเทเลย
ไอ้เชือกแล้วพี่
พี่ปีอ่ะพี่ปีเลย
ทำไมมันกำกันเดี๋ยวใส่ทั้งหมดเลย
ปีแหละ
นี่อันนี้คาอยู่เลยเนี่ย
ไม่เป็นไร ไหนอันไหนคะ มีเหรอ
มันล็อกกันหมดไง คลายเชือกหน่อยดีกว่า
พี่ใครเชือกนิดนึง
เออแต่ไม่ต้องปล่อยนะ
คลายนิดเดียว แกพี่ดึงเชือกก่อน อ่ะ โอเคโอเค
เดี๋ยว ขอที่อยู่ที่นี่ ที่อยู่ชื่อคนแจ้งครับ
ครับผม
เขียนให้ผมก็ได้ที่อยู่ ชื่อที่อยู่
อ่ะ
ครับไปแล้วนะ
ครับขอบคุณครับ